เออ โอ้โห มีไหม มีไหม มีอะไรเปล่าล่ะ ไม่เห็นมีอะไรเลย มันก็หากันอย่างนี้นะ FC มันก็สนุกกันไปฮะ คลิปลุงหวดก็ดูสบายๆ ไม่ต้องไปเครียด ใครชอบก็ดูนะ FC ใครไม่ชอบก็ไม่เห็นฮะ มีแค่นั้นนะครับ <coughs> ดูก็เห็นครับผม ไม่ดูก็ไม่เห็นฮะ ขอบพระคุณมากครับที่ติดตามมาตลอด สวัสดีครับ คลิปนี้